หลายๆ ครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่าเวลาที่ลูกนอนนะคะทำไมถึงมีเสียงดังคล้ายกับเสียงกรน สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Doctor Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ หลายๆ ครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตเห็นว่าทำไมเวลาลูกนอนนะคะ ถึงมีเสียงดังคล้ายกับเสียงกรนนะ อันเนี้ย สาเหตุหลักๆในการที่ลูกนอนแล้วมีเสียงดังคล้ายกับเสียงกรนนะคะ ก็มีได้สองสาเหตุนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการที่กล้ามเนื้อในการควบคุมเพดานอ่อนของลูกเนี่ยยังไม่แข็งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เวลานอนเนี่ยด้วยสรีระทำให้มีเสียงเกิดเสียงกรนได้นะคะสองนะคือการที่กล่องเสียงของลูกยังอ่อนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่แคลเซียมยังไปตกผลึกได้ไม่เต็มที่เนี่ยทำให้เวลาที่ลูกนอนเนี่ยเกิดเสียงได้นะ อันนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เปลี่ยนท่านะคะ เช่นจากนอนหงายเป็นนอนคว่ำเนี่ยเสียงจะเบาลงนะคะ หรือในทางตรงกันข้ามเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกป่วยเป็นหวัดนะ แล้วก็อาจจะมีเสียงดังขึ้นได้นะคะ พวกนี้เนี่ยเวลาที่ลูกค่อยๆโตขึ้นเนี่ยเสียงเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไป นะคะ วันนี้นะคะหมอป๊อปก็ฝากไว้ในเด็กทารกนะคะ นอนแล้วกรนมีเสียงนะคะ เป็นได้หลักๆสองอย่างนะคะ ก็คือการที่กล้ามเนื้อในการควบคุมเพดานอ่อนยังเจริญไม่เต็มที่ แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของกล่องเสียงที่ยังอ่อนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมอป๊อป Doctor Slakjid Pop ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ